ลัทธิเชื่อมจิตบิดเบือน วิปัสสนากรรมฐานคือการซูม ก่อนอื่นไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ภาวนาที่ลูกพูดอยู่คืออะไร
ภาวนาหมายถึงให้เขาแบบรู้สึกแบบ มีเราอยู่แบบไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่คืออะไรก่อนลูกคืออะไร
ภาวนา ประมาณแบบเอาทางธรรมทางโลกครับ ถ้าทางนั้นจะเป็นทางธรรมก็คือวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าภาวนา
วิปัสสนากรรมฐานเยอะแยะเลยตั้งหลายคำวิปัสสนาคืออะไรนะ
คือการซูม คือการซูม
คือการซูม
อย่างเช่น พวกนาฬิกาพวกดอกไม้แล้วก็ซูมเขาสุดท้ายทุกอย่างมันไม่เที่ยงครับทุกอย่างก็จะต้องตายหายไป
วิปัสสนานะ
วิปัสสนากรรมฐาน
เดี๋ยวที่คนละคำกันนะวิปัสสนาคำหนึ่งกรรมฐานคำหนึ่งใช่ไหม
วิปัสสนากรรมฐาน
กรรมฐานก็อีกคำหนึ่งเอากรรมฐานคำเดียวคือ
กรรมฐานหมายก็เหมือนการซูมนั่นแหละครับวิปัสสนากรรมฐาน คือยังไงก็เอารวมกันหมดเมื่อความหมายเดียว
ใช่เหรอ
เรื่องทางธรรม เพราะว่ายังไงยังไงก็ไม่เอามาจากโลกนี้
มีท่านอื่นจะตอบอะไรน้อง
หลายท่านคงรับรู้เรื่องลัทธิเชื่อมจิต ที่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษบิดเบือนคำสอนของพระพุทธศาสนา บ้างก็ว่าตนคือพระพุทธเจ้ากลับมาเกิดใหม่ และหลายต่อหลายเรื่องราวที่สื่อได้นำเสนอสร้างความฉงนสงสัยมาโดยตลอดว่าทำไม ผู้ใหญ่ถึงได้ก้มกราบเด็กที่มีอายุน้อยกว่า บางคนเรียนจบสูงมีตำแหน่งงานที่ดี ใครที่ติดตามข่าวก็คงจะทราบ ล่าสุดเด็กชายก็ให้สัมภาษณ์ ว่าวิปัสสนากรรมฐานคือการซูม นั่นเท่ากับว่าความวิเศษ หรือความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนแทบจะไม่มี คงเหลือเพียงความอวดอุตริเท่านั้น วันนี้ขอมาพูดเรื่องความหมายของคำว่าวิปัสสนากรรมฐานกัน วิปัสสนากรรมฐาน คือการนำสี่คำที่มีความหมายต่างกัน มารวมกันเป็นคำเดียว คำแรก วิ แปลว่าแจ่มแจ้งแตกต่าง วิเศษกว่าการหยั่งรู้โดยโลกวิธี คำที่สอง ปัสสนา แปลว่าการเห็นด้วยปัญญาซึ่งเกิดจากวิปัสสนาวิธี คำที่สาม กรรม แปลว่าการกระทำด้วยใจ อันประกอบด้วยความเพียรสติสัมปชัญญะ และคำสุดท้ายฐานแปลว่าการงานหรือสิ่งที่ตัวกระทำได้แก่การใช้ใจเข้าไปกำหนด เพื่อความรู้แจ้ง ดังนั้นเมื่อนำคำสี่คำมารวมกันเท่ากับคำว่าวิปัสสนากรรมฐานความหมายคือการใช้สติสัมปชัญญะของตัวเองเข้าไปกำหนดสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั้งกายและใจเพื่อให้เกิดปัญญาอย่างรู้ เป็นที่ประจักษ์แจ่มแจ้งชัดเจน และการวิปัสสนากรรมฐาน คือการสร้างการเรียนรู้ด้วยตัวเองหาใช่ไปฟังจากผู้อื่นบอกเล่ามาแต่อย่างใด โดยหลักปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานหรือการตั้งสติเข้าไปกำหนดการเรียนรู้ จะมีทั้งหมด4ทางคือ 1. กายานุปัสสนา คือการใช้สติ ดูกายของตนเอง ทั้งการยืนการนอน การนั่งการดื่มการกินหรือแม้กระทั่งการขับถ่าย 2. เวทนานุปัสสนา คือการใช้สติ ดูความเวทนา สิ่งที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับความรู้สึก ที่เกิดขึ้นทางใจ ทั้งดีใจ เสียใจ หรือแม้กระทั่งสภาวะนิ่งเฉย 3. จิตตานุปัสสนา คือการใช้สติ ดูจิตของตัวเอง เช่นการนึกคิดการจินตนาการเป็นต้น และทางสุดท้ายทางที่สี่ คือธรรมานุปัสสนา คือการใช้สติดูหมวดธรรมต่างๆเช่น การกำหนดในสัมผัสทั้งหก เมื่อตาเห็นรูป รูปก็จะกำหนดการเห็น หูฟังเสียง เสียงก็กำหนดการได้ยินเป็นต้น เมื่อทันใด ที่ได้ทำวิปัสสนากรรมฐานอย่างเป็นประจำ ประโยชน์แห่งวิปัสสนาก็จะมี บำบัดทุกข์บำรุงสุข เกิดปัญญาในการแก้ไข บำบัดความเขลา บำรุงปัญญา เมื่อมีสติ ความรู้ ความคิดการอ่านก็จะบังเกิดนอกจากนี้การวิปัสสนากรรมฐาน ยังช่วยบำบัดความรู้สึกด้านลบ ขจัดสิ่งเลวร้ายออกจากตัวเอง และเสริมสร้างความดีให้เกิดขึ้น ทั้งปัญญาสติและด้านจิตใจ หลายๆท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้ก็พอจะได้รับความรู้เกี่ยวกับคำว่าวิปัสสนากรรมฐานไปไม่มากก็น้อย เมื่อเข้าใจแล้วก็อยากให้ลองปฏิบัติด้วย และอยากให้ใช้สติให้มากขึ้น เมื่อสติมา ปัญญาก็มา เมื่อปัญญามาปัญหาก็จะหมด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ